สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน โดนตกอย่างแรงแบมแบม GOT เซเว่น ประกาศชัดเป็นแฟนคลับนางเอกคนนี้โตอย่างมีคุณภาพแถมยังมากไปด้วยความสามารถที่หลากหลายรอบด้านสำหรับศิลปินหนุ่มแบมแบมกันพิมุกภูวกุล หรือที่หลายคนรู้จักในนามแบมแบม GOT เซเว่น ทำให้ทุกวันนี้กลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงโด่งดัง มีแฟนๆไปทั่วโลก ไปไหนก็มีแต่คนรักเอ็นดู และให้การสนับสนุนอย่างล้นหลาม แต่ล่าสุดมีอีกหนึ่งเรื่องราวเซอร์ไพรส์เมื่อแบมแบม GOT เซเว่น ได้ไปออกรายการ The Driver และบางช่วงบางตอนได้พูดถึงนางเอกคนสวยใบเฟิร์นพิมพ์ชนกว่า ผมชอบพี่ใบเฟิร์นครับเป็นแฟนคลับเขา ย้อนกลับไปหนัง จี ดี เอช เรื่องอ้ายคนหล่อลวง ที่ผมรับร้องเพลงประกอบหนังก็เพราะว่าพี่ใบเฟิร์นเล่นเรื่องนั้นนั่นเองท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ